เราดังมากแล้วนะใหม่
เอาจริงหนูไม่เคยรู้ว่าหนูดังขนาดนั้น มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งหนูก็เมาจากสีลมก็ขึ้นแท็กซี่มาปิดประตูรถปุ๊บแท็กซี่ถามคำแรกอีดอกเสี่ยวมาก
ว่า
ทักมาหน่อย
มาอะไรเสียงรัก
ทักมาหน่อยอ่อยแล้วนะ
วันนี้อยู่กับต้นหอม
แล้วก็กะจิค่ะ
คือวันนี้นะเห็นเราแต่งตัวน่ารักน่ารักแบบนี้
น่ารักแล้วหล่อแบบเนี้ย
ไม่มีใครบอกแต่ว่าเราคิดไปเอง
ใช่ นี่ก็แต่งมาเพราะว่าแม่ซื้อให้
ใช่
ฉันเหมือนลูกเธอเลยชอบซื้อชุดให้ฉันใส่อ่ะ
เราคิดว่ามันน่ารักแล้วแต่วันนี้แขกรับเชิญดูรุนแรงกว่าเรา
ถูกค่ะแม่ ไม่เขามีมุมที่น่ารักน่ารักแม่ต้องดูตอนเขาไลฟ์แม่ต้องดูตอนเขาทำคลิปอย่างนี้
เขาอ่อนโยนเหรอ
ใช่เขาอ่อนอยู่เวลาเขายิ่งอยู่กับเพื่อนเนี่ยเขาจะน่ารักมากยิ่งขึ้น
คือด้วยความที่เขาโสดเราก็เลยเชิญเขามาหล่อนไปเอาเคล็ดลับจากแขกรับเชิญเลย
อืม หรอ
หล่อนไปเช็คเลยว่าเขาติดเครื่องดูดไว้ในนี้หรือเปล่า
หุ่นเครื่องดูดรู้จักไดโว
นางบอกว่านางเข้ามาไม่พักไม่ผ่อนนะไม่เคยแห้งเลยนะ
โอ้ อย่างนี้เลย
ถ้าพร้อมแล้ว
จ้า
เราไปเจอเขาเลยดีกว่าเขาคนนั้นคือใคร คุณใหม่ Powerpuff Gay สวัสดีค่ะแต่งอะไรขนาดนี้ถามจริง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็มีตีมาจากบ้านแม่
เอ้ยตีมอะไรวันนี้
คิดแล้วกะจะเป็นของฝาก
จากจังหวัดอะไร
ทุกจังหวัดมีหมดแม่กระจับ
แต่งธีมกระจับ
มันจริงมันก็ไม่ค่อยต่างจากเขาควายเท่าไหร่แม่จริงๆแล้วค่ะ
ชีวิตประจำวันแต่งอย่างนี้ปะ
ไม่ก็แต่งเป็นแบบสาวแฟชั่นทั่วไปนั่นนี่เป็นเก้งแบบเก้งแฟชั่น
ใส่วิกไหม
อ๋อ
ไม่ใส่แม่ร้อนอากาศ
เฉพาะงาน
เฉพาะงาน
ต้องได้เงินเท่านั้นถึงจะใส่วิก
ใช่ บางทีก็ฟรีก็ใส่
อ๋อก็ได้
แล้วตอนนี้คือเราดังมากแล้วนะใหม่
เอาจริงหนูไม่เคยรู้ว่าหนูดังมากขนาดนั้นก็พยายามจะถามกับเพื่อนเสมอว่ามึงทุกวันนี้ที่กูทำอยู่เนี่ยคนรู้จักกูเยอะหรือยังวะ
จ้ะ ถามมาใครเดี๋ยวใน Powerpuff Gay เหรอ
ทุกคนเลยถามแบบ
อ๋อ
ทุกคนเลยก็คือ
ถามหมด
Powerpuff Gay
มีกันอยู่แค่นั้นเหมือนกัน
เพื่อนคนอื่นแก๊งอื่นด้วยเพราะว่ามันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งเราอยู่บ้าน
อ่า
ช่วงโควิดนานๆแล้วคนเริ่มรู้จักเราเยอะวันแรกที่เมืองมันเริ่มเปิดอ่ะไปเดินจตุจักรซะหน่อยแล้ว
อ่า อืม อืม
แล้วเป็นไง
คนแบบเข้ามาขอถ่ายรูปเยอะแล้วก็แบบเหมือนคนออกจากถ้ำ
อ๋อ
คนมันยองมากคือออกไปแล้วแบบว่าอะไรวะเนี่ยนี่คนรู้จักเราขนาดนี้เลยหรอ
อืม
ทีนี้คนเข้ามาผู้ชายเข้ามาไหม
เมื่อก่อนเข้าเยอะแต่ช่วงหลังน้อย
ใหม่โสดมานานยัง
ประมาณ4 ปีอะ 3-4 ปี
ก็นานเหมือนกันนะ
นานค่ะ
ทีนี้4 ปีมีแฟนมาแล้วกี่คน
14 14 14 คนค่ะ
14 คนมึงนับยังไงบ้าง
แล้วปก
ก็นับไปเรื่อยว่าอ่ะคนนี้เดือนหนึ่ง3 เดือนเวลาเราคุยเราจะคุยคนเดียวคุยทีละคนเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อ๋อ
คือพอเราคุยกับใครปุ๊บเนี่ยแล้วเราเริ่มแบบรู้สึกว่าจะสานต่อกันเนี่ยเราก็จะใช้เวลาประมาณอ่ะ3
อ่า
เดือน 6 เดือนนานสุดในชีวิตก็คือ9
อืมอืม
เดือน
อ่าโหร
14คนที่คบ one night stand ละกี่คน
one night stand โอ้โหนับไงวะแม่
นับอยู่ในนี้ปะ
ไม่นับแม่แยก
14ไม่มี one night stand เลยเหรอ
14คือจริงจัง
ไม่มีแม่ 14คือจริงจัง
ว่านับไหม
one night stand ฉ่ำไหมลูก
ช่ำ
โอ้ย
หนูเป็นคน แม่ เอาจริง
ตรงๆเลยมันอยู่
หนูเป็นคน
อาจจะอยู่ในช่วงเจริญพันธุ์แหละ
ไม่เกี่ยวอยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์นะวัยนี้ก็
อืม
หนูว่าบางทีตัวหนูเองนะอยู่ที่สันดานด้วยหรือเปล่าคือหนูไม่รู้นี่หนูชอบเรื่องเซ็กหนูชอบภาพโป๊ชอบความแบบอะไรพวกเนี้ย
อืม ดาราคน
สมมติว่าไปเที่ยวทุกครั้งถ้าเราโสดเราต้องติดไม้ติดมือกลับมาทุกครั้งไหม
อืม
ก็ถ้าวันนั้นมันสวยเราเข้ารอบเราก็ติดกลับมาแต่ถ้าวันนั้นเราพังมันก็ไม่ได้
อะไรที่เรียกว่าสวยวะ
ก็ได้ก็คือสวยแม่
อ๋อ
ก็อ่ะอีดอกวันนี้ผู้ชายจิกอ่ะก็วันนี้สวยอ่ะได้
แบบไหนที่ชอบทรงอย่างเรา
ใช่
ผู้ชายที่เข้าหาเราส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างดูแมน
ผู้ชายเหรอผู้ชายไหม
ไม่แมนจัดๆก็จะเป็นเกย์อย่างเงี้ยแต่ว่าจะแมนแมนแมนหน่อยเข้มๆหนุ่มใต้ชอบจีบ
อ่าอ่า
คนภาคใต้ชอบจีบคนที่เข้ามาหาเราสองประเภทก็จะมีประเภทที่แบบว่าสาวมากๆอยากเป็นเมียเลย
ด้วยรูปลักษณ์เราด้วย
และเราสามารถเป็นผัวใครได้ไหม
เป็นได้นะแต่ว่าในเรื่องเซ็กก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเราก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเสียบคือหนูมองว่าเซ็กอ่ะเขาเสร็จเราเสร็จจบไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามหนูเป็นผัว
อ๋อ มัน
อืม
ได้อะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นเมียได้ด้วย
อืม
คือเขาก็จะมาจีบเราจริงจังไหม
ก็จริงจังบ้างเล่นๆบ้างหยอกหยอกหยอกบ้างชวนไปเยบ้าง
ก็ชัดเจนเลยเข้ามา
ก็ชัดเจนแต่เราจะเป็นคนชัดชัดมากคือเยใช่ไหมมาคุยกับเราต้องการอะไร
อืม
เขาจะพูดตรงๆเลยเหรอ
ก็ถามเพราะว่าจะบอกว่ารีบเหรอไม่ได้รีบแต่กูอยากรู้อ้าวมันก็เหมือนคนมาเคาะประตูบ้านเรามึงมาทำไมอ๋อมาส่งของครับนึกออกปะคนนี้มา
อืม
มันไม่เหมือนกันนะส่งมา
อ่ะสมมติสวัสดีครับ
พี่ใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยจีบเหรอ
แบบ อยากคุย
แค่นี้เลยเหรอถาม
ก็ถามเลยจีบเหรอหรือว่าอะไร
ก็อยากคุยด้วยอะครับอยากคุย
อยากคุยอ่ะก็คุยค่ะคุยนี่คุยยังไงต้องการเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นแฟนหรือเป็นพ่อ
อ๋อ
หุย
เป็นพ่อด้วยเขาตกใจ
เราก็ต้องถามเพราะบางคนน่ะเขาแค่เห็นว่าเราสนุกก็อยากอยู่กับเราเพราะว่าแค่อยากเป็นพี่เป็นน้อง
อ๋อ
เอ๊ะ
หรือแค่แบบอยากจะแบบอยากมีเซ็กด้วยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเราก็จะรู้แล้ว
อืม
แล้วอย่างเราอะถ้าเจอคนที่เราชอบเราเข้าหาไหม
แกมหยอกหยอกไปก่อนไม่รู้ได้เปล่า
อืม อืม
บางคนแบบเรานึกว่าเป็นเกย์สุดท้ายแบบอ้าวเขามีเมียมีลูกเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่รู้หนูเป็นคนไม่รู้เรื่องเป็นคนไม่มีเซนส์เรื่องนี้
ส่วนมากเราเข้าหาเขาหรือเขาเข้าหาเรา
ส่วนใหญ่ก็จะโดนเข้าหาค่ะแต่ถ้าเกิดเราเข้าหาคนอื่นก็จะเป็น
อืม
feeling แบบเข้าไปหยอกเข้าไป
ตัวเล็กๆเลย
อืม
เข้าไปแซว
หนวดฟูแต่ตัวเล็ก
เข้าไปแซวลงรูปแบบยั่วยั่วยั่วเก้งหน่อยเราก็เข้าไปแซวหรือเปล่าว่า
อ่า อืม
อุ้ยแซบอะไรอย่างเงี้ยงูจังเลยอุ้ยนมอะไร
อ่า
ที่ทำให้ได้
เคยได้ บ้างไหมไอ้เวลาไปหยอดอย่างเงี้ย
เออ เออ
ได้แม่ได้
ไอ้ก็สิมึงไปฝึกแอคมึง
ได
เอาโทรศัพท์หนู
้
follow
มาค่ะพี่เอาโทรศัพท์หนูมาตอนนี้
ได้แต่ผู้ชายอ่ะมันจะไม่ค่อยเชื่อเพราะด้วยความที่เราเป็นคนที่มีคนรู้จักมันก็จะกลายเป็นแบบว่าพี่ใหม่เป็นคนแบบสันดานแบบนี้หรอ
อ๋อ
เข้าใจป่ะคนมันจะไม่เชื่อแต่ด้วยความที่เราเป็นคนตรงและชัดเจนเราก็จะบอกเลยว่ามึง
อ๋อนึกว่า ครับ
ใครๆเขาก็กันได้นะ จบเราก็จะพูดอย่างนี้เลยเก่งนะแม่
อืม แล้วผู้ชายสเปคแบบไหนที่ใหม่เห็นแล้วทนไม่ได้กูต้องคอมเมนต์
ก็ผู้ชายแก้ผ้าแม่ ก็ต้องคอมเมนต์อ่ะ
มันเสียวเนาะ
เอามันเซล เห็นนมเห็นหุ่นมันก็เซลแล้วอ่ะ
คือถ้าอย่างนั้นเข้าไปทักอ่ะมึงก็คือนัดเยเขาแล้วแหละ
แล้วต่อไปนี้
การทักแบบนี้บางทีผู้ชายมันเห็นว่าเราทะลึ่งตึงตังอาจจะแบบว่าเป็นแกมตลกเพราะคนตลกอ่ะบอกว่าอยากอ่ะใครก็ไม่เชื่อคนชอบคิดว่าพูดเล่นจริงๆกูจะตำแล้วค่ะ <laughs> กูอยากคิดว่ากูพูดเล่นอีกหรออะไรอย่างเงี้ยตลกมันก็หิวเป็นนะ
ณจุดนี้ ใช่ไหม
จริง
สวยเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ว้าย
ฮะ
กะ
กระเทยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่ใช่ค่ะ
และอะไรกันเหรอคะ
เลิกแล้ว
อุ้ย
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงกระที่หน้าคุณลูกค้านะคะ
ว้ายทำไงอะ
แต่อย่าได้กังวลใจไปค่ะ นี่ค่ะ
โอ้
ไฮราบู Dark Spot Serum ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ป้องกันกระที่จะเกิดขึ้นใหม่
อืม
คุณลูกค้าคะตัวนี้เหมาะกับคุณลูกค้ามากเลยค่ะ
จ้ะแพงไหม
แพงค่ะ
อืม
หน้าคุณลูกค้าจะดูแพงแต่ว่าราคาเซรั่มไม่ถึง1,000
เฮ้ย
บาทค่ะ690 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ลดเอามานี่ฉันขอฉันชอบความคุ้ม
อุ้ยถ้าเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ขนาดนี้แนะนำอีกเซตหนึ่งเลยค่ะตัวนี้เป็นครีมที่ขายดีมากค่ะจากไฮราบูนะคะเป็นครีมอุ้มน้ำมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนถึง4 โมเลกุลจะเข้าหน้าแทรกซึมหน้าคุณลูกค้าโอ้โหไม่ว่าจะหน้าขนาดไหนนะคะคุณลูกค้าค่ะ
อืม อืม จ้ะ โอ้ อืม
ซึมได้ทั่วหน้าเลยค่ะและคุณสมบัติตัวนี้นะคะจะช่วยอุ้มน้ำทำให้ผิวของเราเนี่ยอ่อนเยาว์ชุ่มชื้นสดใสสไตล์เกาอะค่ะ
แบบว่าคันคัน
แถมตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นสุดคุ้มคุณลูกค้าค่ะซื้อไฮราบู2กระปุกนะคะแถมทันทีเลยค่ะโฟมล้างหน้าและครีมกันแดดค่ะนี่
อ่า ฮะ ฮะ ตาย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 
คุณลูกค้าค่ะแล้วครีมกันแดดของเขานี่นะคะทาปุ๊บยั่วยั่วบดบดบดเข้านิ้วเข้ามือ
จ้า ยังไง ไหนไม่เชื่อ
ดูนะคะคุณลูกค้าค่ะทาแล้วก็ยั่วยั่วบดบดบดมันเข้าไปบดครีมมันเข้าไปค่ะ
อืม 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 อ๋ออย่างนี้อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
นะคะ ไม่วอกหน้าไม่ลอยนะคะคุณลูกค้าดูค่ะความใส
อ๋อ ไหนคะ โอ้ โห
เห็นไหมคะหน้าไม่วอกหน้าไม่ลอยนะคะเห็นหลอดแค่นี้แต่บอกเลยค่ะว่าหน้าคุณลูกค้าเนี่ยใช้ได้ตั้งหลายครั้งนะคะ
อืม เฮ้ย
เซตนี้นะคะ2กระปุกนี้ราคาเพียง980 บาทถ้าสนใจสั่งซื้อนะคะเข้าไปที่
อืม
add ไลน์ค่ะ infoak91 ใส่แอดด้วยนะคะหรือโทรศัพท์ไปที่หมายเลข
0614129592
ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ IG h a r i b u Official นะคะหรือว่าจะสแกน QR Code ด้านหน้านี้ได้เลยค่ะ
คุ้ม
ค่าทำผมทั้งหมด
จ้ะ
85,000 บาทค่ะ
แล้วกูทำผมทำไม ทำไมกูไม่ซื้อครีม
แล้วเคยเซ็กที่ไหนผาดโผนสุด
ก็น่าจะเป็นพวกเซ็กหมู่อะไรเงี้ยค่ะ
หรอ
กี่คน
เออ
ก็เคยมากสุด9คน
เก้า คน
Oh my ถามว่า
นัดกันยังไง
จริงๆถามว่าชอบไหมแรกๆมันก็ตื่นเต้นว่ามันจะเป็นยังไงมันเป็นการทดลองแม่เราอยากรู้ว่าการที่มันมีคนในห้อง9คนอ่ะเปิดประตูเข้าไปอ่ะมันยังไงวะมันนั่งแก้เลยป่ะนั่งแบบก็
อืม อืม เออ
เกิดขึ้น
เปิดไปถึงปุ๊บบนเตียงก็นอนแล้วนอนแล้วสี่เรียงแล้วเรียงแล้วแก้วโอ้ยอีดอกพูดแล้วจะฟูแม่
อ่า เลย
แล้วสี่คน
อ่ะมันก็นอนเรียงอีดอกตั้งลำและ3-4คนบนเตียงเราก็อู้
เราเข้าไปเป็นคนที่เก้าเหรอตอนนั้นนะ
เราเข้าไปเป็นคนที่8
เราเห็นเราตกใจเราก็เลยปิดประตูแล้วเดินออกมาใช่ไหม
ไม่แม่หนูรู้สึกว่าอ่ะมึงแก้แล้วกูต้องอายเหี้ยอะไรแล้วกูก็ต้องแก้แล้วว่า
เออ เออ
สิ่งแรกที่เราทำตอนนั้นคือ
ก็แก้ผ้าก่อนเลย แก้ผ้าเลยแบบนั่งแบบหวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคนแล้วก็แบบ
มึงยังมีกระใจ
แค่นี้
แม่มันก็ต้องทักทาย
วันนี้ แล้วจังหวะคนนั้นเขารับไหว้มึงยังไง
มันก็ต้อง
แต่อีคนรับไหว้มึงอ่ะเขารับยังไงในเมื่อเขา
เขาอย่างงี้แม่ อ๋อ อ๋อ
อุ้ย เราไปไงนะ
อ๋อ ค่ะเราเป็นคนไทยเนาะแบบการหวัดดีมันเป็นวัฒนธรรมเนาะแม่เนาะมันก็ต้องไหว้นิดนึงคือเราก็เข้าไปแบบเอาก็ทักทายแบบเออหวัดดีพี่แกพาเสร็จปุ๊บอีบนเตียงมันนอนอยู่ประมาณ
มาคารวะเนาะ เออ เออเออเออ
เออ
3คนหนูกระโดดเข้าไปตรงกลางก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วว่ะคือไปถึงปุ๊บจะบอกเฮ้ยเล่นหมากเก็บกันก่อนเนาะมันก็ไม่ใช่อ่ะทุกคนมันแก้แล้วอ่ะเราก็โดดเลยตรงกลาง
อืม
แล้วคนเสร็จก่อนทำอะไร
ก็ค่อยๆรั่วไปเข้าห้องน้ำบ้างออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
จังหวะที่เขาออกไปเนี่ยเขามีการลาไหมสวัสดีครับเขาจะกลับแล้วอ่ะเรามาเรายังสวัสดีเขาเลย
มันก็มีแบบว่าอ่ะมันก็เหมือนกับ concentrate แบบคุยกัน
อ่าอ่ะสมมติเขาลาปุ๊บแล้วเรารับ
สนใจกันหน่อย เราก็แบบ
เอ้ยอยากถามอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคือมันมีคนเยอะอะมันก็ต้องมีคนที่ได้น้อยคนที่ได้มากหรือว่าคนที่เข้าหาเราเยอะคนที่เข้าหาเราน้อยมันเสีย self ป่ะคนโดนน้อยอะ
ไม่เสีย self แม่จับไปก่อนลูบไปก่อนคือนึกออกปะคือมันทำกันอยู่ก็จริงแต่สุดท้ายมึงก็ต้องรู้ว่านี่คือภารกิจที่มันเป็นหมู่เข้าใจปะให้มันมีอะไรมี
เออ
ก็คือไปแตะ
กิจกรรมทำคนเราต้องมีกิจกรรมการเข้าสังคมนะแม่คนเราต้องเรียน
มันจะรู้เลยว่าคุณเป็นคนสังคมไหมตอนนั้นอ่ะ
จะรู้
คุณกล้าเข้า
อ๋อ
เลย
สังคมไหม
อ๋อ
สปชที่เรียนมาเอามาใช้ตอนโตนี่แหละมันกึ่งจิตวิทยานิดนึงเนาะ
เธอเหมือน ใช่
ใช่
จริง
มีจังหวะเก๊ๆกังๆไหม
ไม่
ไม่มี
มี
คนนี้เข้าสังคมเก่ง
เป็นคน
แต่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วก็คือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะพอออกมาจากตรงนั้นแล้วอะเรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นเอาจริงๆนะหนูว่าเซ็กหมู่ที่พอดีคือ3คนกำลังสนุก
อืม
กำลังไม่เหลือ
มากกว่านี้งง คือมันสนุกก็จริงมันฟินก็จริงมันแค่ตื่นเต้นแต่ว่า
มันแค่ตื่นเต้น
อ่า
สุดท้ายแล้วเราว่าถ้าต้องการเซ็กหมู่เราแนะนำว่า3คนกำลังดี
จริงๆเราอยากมีแฟนไหม
พอคนเรามันโสดมาประมาณ 3-4 ปีอ่ะมันเริ่มอยู่ตัวคนเดียวได้แล้วภาระหน้าที่การงาน อนาคตที่เราคิดจะทำนั่นนี่นี่นั่น เพราะเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตคนเดียวได้ชิลมากๆชอบทำอะไรคนเดียวเพราะว่าไม่ชอบให้ใครมารอช้อปปิ้งชอบไปซื้อคนเดียว เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนมันยืนแบบหงุดหงิดหิวข้าวรอ
เป็นเหมือนกัน
ใช่มันก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเราอยู่คนเดียวอยู่กับแม่ เลี้ยงดูแม่อยู่กับพี่สาว มีหมาทำธุรกิจอยู่กับเพื่อน แล้วเราเป็นคนไม่เหงาเพราะเรามีเพื่อนเยอะ มันก็เลยรู้สึกแบบเฉย
ก็คือว่าที่โสดที่ 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถึงว่าไม่มีแฟนแต่ว่าก็มีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หยุด
ๆก็กินไปเรื่อย ไม่เข้ามาก็ซื้อเอา จริงหนูว่าซื้อคือเป็นเรื่องที่ลด
เราไปหรือเราเรียกเขามา
เรียกมาบ้างไปบ้าง
เขารู้ยังว่าเราเป็นใหม่ Powerpuff Girl
บางคนก็รู้ยังไม่พูด มาพูดตอนแบบว่า เจอกันคุยกันเริ่มมีภารกิจแล้วก็บอกว่าผมคุ้นหน้าพี่นะอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ <laughs> แหมอีดอกมาบ้านกูวิกเวิร์กก็แขวนมึงจะไม่คุ้นมั้งนึกออกป้าแต่มันก็ทำไงอ่ะ ก็คุ้นก็คุ้น
คุณก็คุ้น
เออคุณก็ไงอ่ะ ฉันจ่าย
คุณเขาก็มาไงนวดก่อน
เขาก็จะแบบถอดเลยครับนวดก่อน บางคนก็นวดครึ่งเดียว คือหมายถึงว่านวดแค่ด้านหลังหันหน้ามาก็โซยแล้วเออบางคนก็แบบผมเน้นนวดนะครับ ให้งานเสร็จก่อนอะไรเงี้ยก็มีแต่ใจเราอ่ะ
นวดคือแค่เป็น extra แค่ส่วนประกอบ
จริงๆ ไม่ต้องนวดหรอกจริงๆคือมึงหน้าไปเถอะ
แล้วเรามีแบบท่าไม้ตายท่าไม้ตายคืออะไร
ท่าไม้ตายนี้คือท่าแบบ
แบบว่าทีเด็ดเลยที่คนชมอะไรอย่างเงี้ย
มีคนชมด้วยเหรอ
เขาชมกันด้วยเหรอ
ตอน9คนคนก็ชมกูวะ แล้วไม่ได้ชมธรรมดานะแม่9คนน่ะ แล้วพอเห็นก็อีเหี้ยนี่แม่งทำเด็ด9คนลุกขึ้นมาอย่างนี้เหรอ ก็ไม่ได้มีท่าไม้ตายอะไร แต่ว่ามีท่าที่เคยโดนแล้วตกใจ
เฮ้ยท่าอะไร
เฮลิคอปเตอร์
ไม่โอ้ยทำกันจริงๆเหรอ
ไอเศษเฮลิคอปเตอร์เป็นยังไงวะ
ก็คือแบบเรานอนหันหลังอยู่เงี้ยเรานอนคว่ำอยู่ใช่ป่ะเขาก็ขึ้นมาเสียบเราถูกไหมแล้วอยู่ดีเขาหมุนแม่เขาหมุนกลับด้านเออเขา
ควง
หมุนตัวเขาใช่ไหม
หมุนตัวเขาอะนี่นอนอยู่นี่ว่าไอ้เหี้ยทำอะไรวะคือแบบไอ้เหี้ยคือแบบเหี้ยอะไรวะเฮลิคอปเตอร์
กี่รอบ
หมุนนานอยู่
หมุนไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ตกใจไม่เคยโดน คือก็แบบไอ้เหี้ยมันมีคนทำด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตกใจอ่ะเดี๋ยวออกมาแล้วจะยังไงวะหรือต้องร้องวะร้องว่าอะไรวะช่วยด้วยช่วยด้วย คือเหี้ยงงไม่ออก
อันนี้คือแปลกสุดเลยให้กลับไปเอาอีกครั้งเอาไหม
เอา
น้ำลายไหล
เอาว่าเขาหล่ออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
อุ้ยมึงคนหล่อๆแล้วว่าทำท่าเฮลิคอปเตอร์
เออนั่นแหละตกใจไหมล่ะแม่ มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งหนูก็เมาจากสีลมก็ขึ้นแท็กซี่มา ทุกคนก็เป็นเกย์หมดเลยเพื่อนบนรถก็คือนั่งหลังสี่หน้าหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพี่พี่เดี๋ยวพี่ไปส่งหนูที่ซาวน่าหน่อย ไปกันเสร็จปุ๊บก็ส่ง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 ทีนี้ก็เหลือเราคนสุดท้าย เราก็แบบใจก็แบบเอ๊ะคิดในใจอีใหม่ถ้ามึงแบบลงไปเรียกรถคันใหม่มันไม่เสียวว่ะ
เฮ้ย
นั่งคันเดิมนี่แหละ
เผื่อได้
เออเผื่อได้ที่ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวไปส่งบ้านต่อเลยละกันปิดประตูรถปุ๊บแท็กซี่ถามคำแรกอีดอกเสี่ยวมาก
ว่า
น้องชอบไหม
มีอะไรตอนนั้น
น้องชอบเหรอ
ดึกไหม
ตี 3ประมาณตี 2ตี 3ก็กลางคน30กว่า
ทายวัยประมาณไหน รูปพรรณสันฐานเป็นยังไง
เข้ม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 ก็โอ
อืม
อ๋อ
เคโอเคใช้ได้แม่แต่ว่าก็ไม่ได้แบบอุ้ยหล่อเทพแต่ว่าเอากินได้เราเป็นคนชอบกินอาหารป่า
เออ
น้องชอบไหมพอเราได้ยินปุ๊บ
ชอบพี่ <laughs> กูรอขึ้นรถมึงไงเพราะกูรอมึงถามนี่แหละคือนึกออกปะแต่เราไม่คิดว่าเขาจะถามขนาดนั้น
เออ
มึงถามตรงเหมือนกันนะ
เออ
กูก็ตอบตรงเลยบ้านบางกะปิ
พอบอกชอบครับเขาก็แวะข้างทาง
ใช่เราก็จับเลย
อ่า
เราเอื้อมมือไป
จับ
เนี่ยคนสังคมเขาจะเป็นอย่างนี้
มันมี2ครั้งมันมี 2รอบก็คือมันมีอยู่รอบหนึ่งหนูไปเล่นสงกรานต์ที่สีลมแล้วใส่เสื้อเปิดไหล่เหมือนกระเทยแบบว่าให้ผู้ชายแอลแบบว่าเราไปแบบเฮ้ยโดนปะโดนจับอะไรอย่างเงี้ย
อืม แบบสวยเออ
ทีนี้กลับบ้านจะกลับบ้านแล้วอีดอกรถเรียกยากมากเจอวินมอไซค์
เออเออเออ
โบกเลยพี่ไปส่งหน่อยได้วินมอไซค์ก็ดูเมาๆก็นั่งไป
มึงก็กล้านั่งกับเขานะคนเมาอ่ะ
นั่ง
แล้วเขาขี่
นะ แล้วก็นั่งไปพาเราไปดูผู้หญิงขายว่ะแต่เสื้อกูเปิดไหล่แบบเปิดหมดแล้วอะแม่
เออ เที่ยว เมาเห็นแต่เคราไม่ได้เห็นเปิด
เฮ้ย
เออเออ
ชอบ
ไหล่
เออเออ
ไหมชอบแบบนี้ไหมชอบเฮียอะไรในใจก็ชอบเฮียอะไรกูใส่เปิดไหล่ขนาดนี้เหรออย่างเงี้ยนี่ก็เลยหันไปพูดแบบพี่จะมาชอบอะไรพี่ดูเสื้อด้วยเปิดไหล่ขนาดนี้เท่านั้นแหละเขาก็เลี้ยวเข้าใต้ทางด่วนเลยแม่
อืม
เลี้ยวเข้าทางด่วนไม่ต้องมีคำพูดใดๆเลย
ก็แบบว่าน้องแบบไปโอ้ไม่พี่ไหนดีอะไร
เขาก็พูดตรงขนาดนั้น
ผู้ชายคนพูดตรงกันนะคนเราอะ
แล้วเราตอบว่า
ได้ค่ะได้ค่ะได้ได้ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวนานแล้วนะประสบการณ์ตอนเด็ก
ในชีวิตเราจะเจอคนแบบนี้ได้ยังไง
มันถามตรงมากเลยอะ
ไม่เคยมีใครมาหรือกล้าถามใครว่า ชอบไหม
ไม่ใครถามหรอก
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใครถามหรอก
แล้วพอทำเสร็จเขาคิดค่ารถเราไหม
คิด
ชี้น้ำใจอ่ะ
ทำไมวะอุตส่าห์ทำให้อ่ะ
มันสำคัญเลยเหรอ
อีห่า มีการถามด้วยเราจะได้เจอกันอีกไหมครับเจอเหี้ยอะไรเกินยังคิดกูอยู่เลย อาชีพคืออาชีพเซ็กคือเซ็กเขาแยกออกคนเราเขาแยกประเภทได้
ต่อไปนี้ก็รถก็คือขายทิ้งเลยก็จะขึ้นรถแท็กซี่อย่างเดียวกับขึ้นมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
อ่ะวันนี้มารายการพร้อมจะเปิดใจที่จะต้อนรับใครเข้ามาในชีวิตหรือยัง
จ้า
จริงๆหนูพร้อมตลอดแหละหนูไม่มีการปิดกั้นอะไรหรอกแต่ว่า
กูเชื่อแหละเพราะว่าเวลาใครถามอะไรมึงก็คือชอบไม่เคยมีประโยคปฏิเสธจากมันนะ
ชอบครับใช่ครับได้ครับทุกอย่าง
ถามว่าช่วงนี้เปิดใจไหมจริงๆก็เปิดใจตลอด
แล้วสเปคที่อยากได้เป็นยังไง
มีไหม
จริงๆชอบผู้ชายที่ดูเท่ชอบผู้ชายเท่
เขาต้องเป็นฝ่ายลุก
ใช่ต้องเป็นลุคก่อนเลยเท่
เท่
ผิวแทนอย่าขาวอย่าขาวมากถามว่าคนขาวชอบไหมก็ชอบแต่ขาวมากๆอยู่กับเราเราดูสกปรกเราดูขยะ
อืม
ถ้าเขาแทนหน่อยเราจะดูดีขึ้นนิสัยแหละนิสัย
นิสัยที่ไม่ได้เลยก็คือโกหกอะไรอย่างเงี้ย
นอกใจ
นอกใจได้อย่าให้กูรู้มันเหมือนกับ
ก็คือไม่ได้แหละอีสัตว์
ได้แม่มันคือสมมติว่าถ้ามันจะคบคนอื่นอ่ะไม่ติดเลยแต่มึงต้องให้กูกับมันเท่ากันนะ
อืม บอกตรงๆห้ามโกหกว่าไม่มีคนนั้นก็บอกไปเลย
โกหกได้แต่อย่าให้รู้ไง
ตอนแรกนะมันบอกมันไม่ชอบคนโกหกนะ
ก็เอาให้เนียน
อืม
แต่ตอนหลังโกหกได้ มึงงงไหมก็คือได้หมดทุกอย่าง
เอาไงดีอ่ะ ก็ชอบครับได้ครับ
เหมือนจะโกหกไม่ได้แต่อ่ะโกหกก็ได้กูก็เอา
อืม เออ
ทีนี้เขาเนี่ยโกหกมีคนอื่นได้อย่าให้คนอื่นรู้แล้วมึงอะมีได้ไหม
มีได้ ไม่ก็แบบหนูเป็นคนคุยทีละคนไม่คุยแล้วเธอไม่เอาอะไรอย่างเงี้
ก็
เวลา
ยใช
คุยทีละคนเหมือนเขาไม่เอาสองคนเข้ามาคุยสามสายหรอก
่ เออจำได้
เขาก็ไม่ทำกรุ๊ปไลน์อยู่แล้วบ้า
เออไม่ท
แต่ 9คนได้นะแม่
เขา
ำ
อ่ะแม่หนูเคยสอนอย่างหนึ่งว่าเวลาอยู่บนเตียงนะลูกเราต้องเป็นโสเราต้องทำตัวเป็นโส
อืม
โสโครก เขาบอกว่าเป็นกะหรี่บนเตียง
ใช่ต้องเป็นอยู่บนเตียงต้องเป็นอย่างนั้นเลยหนูก็เป็นอย่างนั้นเลย
อ่า
แต่คือหนูว่ามันไม่ได้เป็นแค่บนเตียงไงลูก
หนูเป็นไปเรื่อย
ก็เฮลิคอปเตอร์
คิดอยากจะแต่งงานไหมมีภาพการแต่งงานแล้วไหม
หนูเคยโดนผู้ชายขอแต่งงานคนนี้คบนานสุดคือ9เดือนเขาก็พูดเสมอว่าแต่งงานกับเราแต่สุดท้ายก็เลิกลากันสุดท้ายก็เลิกลากัน
เหตุผลเพราะอะไรที่เลิก
เพราะว่าหนูเป็นคนที่เวลาจะคบอะไรกับใครอะจังหวะมันชอบผิดเหมือนเราเข้ามาตอนที่เขาเด็กไปหรือบางทีผู้ชายเข้ามาหาเราในช่วงที่เราเพิ่งเลิกกับอีกคนอย่างเงี้ยจังหวะเฮี้ย
เนี่ย
จังหวะเป็นเรื่องจังหวะชีวิต
ตลอดจังหวะชีวิตมันเฮี้ยตลอดแบบบางทีหรือไปคบกับคนนี้แต่เขาเพิ่งเลิกกับแฟนได้แค่เดือนเดียวนะอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้ชีวิตรักแบบไม่
อืม
เพราะ
ค่อย
กระท่อนกระแท่น
มันไม่ได้ถูกเลือกในจังหวะที่พอด
เออเหีมือนตัวตายตัวแทนนะแม่มันยังไงไม่รู้อ่ะเออใช่
เออ
เอางี้ใครมีเพื่อนหรือว่าคนรู้จักที่ยังโสดอยู่อยากแนะนำมาออกรายการเราอะไรเงี้ยทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เดี๋ยวพี่หอมไปดูไปตรวจตราแล้วก็เดี๋ยวเรียกมา
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Tonhorm Chaneeindi ด้วยนะคะส่วนลูกค้าที่สนใจลงโฆษณาหมายเลขตามนี้เลยค่ะ
จ้ะ ใช่ จ้ะ ได้เลยเป็นหมายเลข
แล้วก็ตามธรรมเนียมรายการมาลัยเสี่ยงรักเราจะมีมาลัยให้บอกตัวตนของคุณให้คนที่รักที่เป็นสไตล์เดียวคุณได้รู้ก็คือคนที่ถามคุณว่าชอบอม
ค่ะ
เป็นคนแบบคุณ
แต่ยังไงแม่รับกูต้องแบบ
รับแล้วมึงก็ present ว่า
ชอบ ฮะติดต่อได้อย่างเงี้ยเหรอแม่เฮี้ยเหมือนกันนะ
มึงเป็นคนแบบนี้เธอชอบแนวไหนเธอพูดไปเลยใหม่
ก็เป็นคนแบบน่ารักนิสัยดีค่ะร่าเริงนะคะชมตัวเองสุดๆนะคะ จริงๆก็อยากได้คนที่เข้ามาดูแลหัวใจในตอนนี้
โอ้
อ๋อปลอม
นะคะ
ย
อีกแล้วปลอมอีดอกปลอม
อะไรอย่างเงี้ย คือชอบคนที่ดูแลเราได้
อ่
อะไร
แล้วชอบอะไรอีกแล้วชอบอะไรอีก
า
ชอบ อ๋อจริงๆอยากบอกอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะคะสำหรับการจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้ออกจากบ้านทุกวันนะคะอันนี้อย่า
เออว่า
ใจไป
ได้กังวลใจนะคะเข้าไปดูรูปใน
อ่า
IG กันก่อนนะคะเข้าไปดูรูปใน Facebook กัน
เออ
ก็คือมนุษย์ปกตินะ
ก่อน ยังไงก็แบบฝาก IG Instagram ด้วยนะคะจิรวัฒน์_ วงดิลกวัฒน์ค่ะ
อ่า
สามารถ DM ได้เลยนะคะอย่าลืมปาระเบิดกันนะคะ
ปาระเบิดคืออะไรอ่ะ
เอาแม่ใน DM ไง
มันเป็นยังไงมาเล่าสิลูก
มันส่งปุ๊บมันจะดูได้แป๊บเดียวระเบิดจะหายเลย
เสร็จปุ๊บ แล้วหายเลย
มันจะไม่เก็บเหรอ
หาย
มันจะไม่แก่
ตรงเนี้ยดีเจต้นหอมขึ้นให้กูด้วยขึ้นให้กูด้วยปาระเบิดมาบ้างอยากดูปาระเบิด
แม้แต่อย่าแคปนะ
ทำไมอะ
มันแจ้งอีนั่นเลย <laughs> ว่าเราแคปตอนระเบิดอ่ะเฮียนี่เฮียหนูเคยเอาอีดอกรู้ได้ไงว่ากูแคปวะพี่ใหม่แคปเหรอใช่เอาอีเฮียโป๊ะเลย
อุ้ย โอเคดูเฉยๆสัญญาว่าจะไม่แคป
อ่า
ดูเฉยๆ
ส่งระเบิดมาได้อืม
ดูไปจำหน่อย
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญไปเสี่ยงรักเลยค่ะ
ได้ค่ะเสียงรักกันนะคะ
One, two, three.